สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ป่นปลาพี่น้องเบิ่งแหน่ ถ้วยบักใหญ่พี่น้องอยากกินป่นปลากับนี่จ้ะ ลวกดอกแคนาหรือแคอ่าวบ้านเฮาพี่น้องเบิ่ง แบบจัดมาเต็มๆเลยจ้ะพี่น้องลวกหลายค่ะพี่น้องมา โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ส้มผักก็มีจ้ะ มะระบักเขือพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน ขาดบ่ได้พี่น้องโอ้ยหาข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งมาใหม่ๆพี่น้องจ๋ามามามาอยากกินลวกผัก กับดอกแคนาส้มผักพี่น้องมื้อนี้ ลวกแบบอย่างคักเลย ข้าวเหนียวพี่น้อง คุยเอาคำใหญ่ๆ พี่น้อง ป่นปลา ใส่เห็ดเฟียงเด้อพี่น้อง ลวกไปเปื่อยจ้ะ ส้มผักพี่น้อง ส้มผักป่นปลา เข้ากันคักพี่น้อง แซ่บแฮง ฝีมือยายพองจ้ะ น้ำมันก็ได้ พี่น้อง แซ่บแฮง ส้มผักแม่คั้นพี่น้องแซ่บคัก มะระขมๆ ตุ้ยเอาป่นคำใหญ่ๆเนาะพี่น้อง ฟาดมันคำใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง คำส่งท้ายจ้ะ แซ่บๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ